สวัสดีครับ ผมก็ชื่อศิระนะครับ เพื่อนบอกต่อมา จากการทำทรีทเมนต์ระบบไฟฟ้าเนี่ย ซึ่งผมเองปกติฝังเข็มแล้วก็ ไปนวดปกติ แต่ว่ามันมันมีความเจ็บปวดแล้วก็ช้ำเวลาเขานวดหนักๆเนี่ย แล้วเรามีอาการก็คือเราผ่าตัด ตรงคอมาใช่ไหมครับทำให้เส้นประสาทเนี่ยขาดไปเส้นหนึ่งฉะนั้นช่วงไหล่นี่ก็จะ หนักมากแล้วเราก็เข้ายิมด้วย เล่นยิมหนักก็ทำให้ปวด แต่ก็ทนได้เพราะต้องรับสภาพใช่ไหมครับ แล้วก็นอนยากด้วยปัญหาคือ นอนหลับสามทุ่ม ตื่นห้าทุ่ม แล้วก็ใช้เวลาสองสามชั่วโมงกว่าจะกลับไปหลับอีกอะไรเงี้ยเป็นอย่างนี้มานานมาก จนมาใช้บริการที่เนี่ยครับที่ MeriCare เนี่ย สิ่งที่รู้ก็คือตัวมันเบาขึ้น แล้วก็หลังจากเล่นยิมเนี่ย ปกติผมจะเจ็บ แต่มันเหมือนกับผมได้ไม่เจ็บ แล้วก็ผลที่ได้มาอีกอันนั่นคือการนอนหลับ ซึ่งทำให้ผมหลับได้ ได้ดีขึ้น อาจจะตื่นเหมือนเดิม สิบเอ็ดโมงห้าทุ่มเที่ยงคืน แต่ว่า หนึ่งชั่วโมงก็สามารถกลับไปหลับได้ แล้วก็มีกำลังในวันต่อไปใหม่ แล้วถ้ามาทุกอาทิตย์เนี่ย จะเบามากเลย จะไม่รู้สึกว่ามีอาการ ปวดทรมาน ไอ้เรื่องเจ็บมันเจ็บอยู่แล้วฮะ เพราะเราเล่นยิมใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเว้นระยะสองอาทิตย์มาครั้งเนี่ย เหมือนกับเราต้องมาเริ่มใหม่ อันนี้ผมเข้าใจได้ เพราะว่ามันก็เหมือนการเล่นยิมเหมือนกันว่าถ้าเราห่างนานมันก็ ทำให้เราต้องเจ็บปวด ก็ก็ดีมากๆครับ ก็ทำมาครั้งที่เจ็ดน่าจะครั้งนี้ฮะ แล้วก็รู้สึก ตอบโจทย์ แล้วก็ไม่ช้ำด้วยข้อดีก็คือมันไปทำงานข้างใน มันไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อเราต้องช้ำจากการบีบหนักๆอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งมันปรับได้หลายระดับด้วย แล้วผมก็พอใจมากครับ